ช้างศึกบุกอัดศรีลังกา สี่ ประตูต่อศูนย์ ทีมชาติไทยชุดนี้ได้ส่งสัญญาณแล้วว่าพวกเขาจะกลับมายืนในระดับเอเชียได้อีกครั้ง หลังจากพวกเขาครับบุกไปเอาชนะทางด้านศรีลังกามา สี่ศูนย์ ในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อคืนที่ผ่านมา เกมนัดนี้ครับทีมชาติไทยเริ่มต้นได้ดีนะครับได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ เจ็ด จากธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรครับลูกยิงไกลที่สวยงามอีกหนึ่งลูกเลย อาศัยจังหวะจบสกอร์ได้เฉียบคมทำให้ทีมชาติไทยออกนำในนาทีที่ เจ็ด หลังจากนั้นครับเป็นช่วงเวลาของทางด้านจูดเบลครับที่ผลิตสกอร์เพิ่มให้กับทีมชาติไทยได้ถึง สอง ประตูเลย เป็นการเริ่มต้นของจูดเบลที่ดีสำคัญครับในการหาพื้นที่ของจูดเบลต้องบอกว่าเขาถือว่าเป็นตัวชูโรงให้กับทีมชาติไทยนัดนี้เลยท้ายเกมนะครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับมาปิดกล่องครับในการโขกเข้าไปครับทำให้ทีมชาติไทยได้ประตูที่ สี่ แบบขาดลอย ในการเข้ามาคุมทีมของแอนโทนีฮัสซันถือว่าประเดิม สอง เกมได้แบบสวยงาม นัดแรกอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ก็เอาชนะสิงคโปร์ได้ สามสอง นัดนี้คือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเขาก็ทำได้ดีหลังจากบุกไปเอาชนะศรีลังกา สี่ศูนย์ ทำให้พวกเขาครับมี สิบสอง แต้มจาก ห้า นัด ทีมชาติไทยครับเหลืออีก หนึ่ง เกมเป็นนัดชี้ชะตากับทางด้านเติร์กเมนิสถานในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานี้นะครับแฟนบอลชาวไทยช่วยกันเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยด้วยและเราจะลุ้นให้ไทยไปเอเชียนคัพพร้อมกัน